Mercedes-Benz เติมพอร์ต อี วี เพิ่ม สอง รุ่น The New EQE Sedan และ The New EQS SUV ลงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย พร้อมเตรียมเปิดตัวแพลตฟอร์ม อี วี Generation ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เอ็ม บี อี เอ สำหรับรถขนาดกลาง เอ เอ็ม จี อี เอ สำหรับรถสมรรถนะสูง และ Van อี เอ สำหรับรถเชิงพาณิชย์ ส่วนรถ อี วี ขนาดใหญ่อย่าง อี คิว อี และ อี คิว เอส จะใช้แพลตฟอร์ม อี วี เอ ทู ปักหลักโรงงานผลิตในระยะยาว ต่อสัญญาธนบุรีประกอบรถยนต์เพิ่มอีก สิบ ปี รับแผนการขยายรายผลิตรถยนต์รุ่นประกอบในประเทศ ดึงนวัตกรรมระดับโลกเข้ามาเสริมศักยภาพบุคลากรชาวไทย สำหรับ Mercedes อี วี สอง รุ่นล่าสุดได้แก่ อี คิว อี สามร้อย รถซีดานไฟฟ้าที่เข้ามาเติม line-up ของ อี คิว อี ให้ครบ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียง เจ็ดจุดสาม วินาที แบตเตอรี่แรงดันสูงความจุ แปดสิบเก้า กิโลวัตต์อาว ช่วยให้สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ได้แก่สีขาว สีดำ สีเทา สีเงิน และสีน้ำเงิน วางจำหน่ายในราคา สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท และ อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Dynamic เอส ยู วี Full Size Luxury เจ็ด ที่นั่ง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ กำลังรวมสูงสุด สามร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดร้อย นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลวัตต์อาว อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน หกจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุดทำได้ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี มีให้เลือก สาม สี สีดำ สีเทา และสีขาว วางจำหน่ายในราคา ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท